เลยค่ะประเด็นที่สองพี่น้อง ประเด็นหนึ่งเลยเนาะ ในหัวข้อที่ว่าหลักฐานในเรื่องการทำกุรบานนี่มีอะไรบ้าง ดาลิลหลักฐานที่เรามา ทำความเข้าใจกันพี่น้องนะเกี่ยวเรื่องการทำกุรบันเนี่ย
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
นะประเด็นที่หนึ่งก็คือหลักฐานมาจากอัลกุรอานเลย ก่อนที่จะมีการอิจมอมาติอย่างเอกฉันท์ของบรรดาพวงปาดเนี่ย หลักฐานจากอัลกุรอานในซูเราะตุลเกาซารอายะห์ที่2อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อินนาอะตัยนากัลเกาซัรฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร นี่ แท้ที่จริงแล้ว เราได้ประทานให้กับท่านนี้ อัลเกาซาร์เนาะ และก็ ฟาซอลลีท่านจงละหมาดมาเด้อต่อพระเจ้าของท่านและก็วันฮัร วันฮัรนี่คือการเชือด เนาะการเชือดสัตว์ โกนที่มัชฮูรที่สุดในการตัฟซีรพี่น้องคำว่าฟาซอลลีละหมาดตรงนี้ก็คือศอลาตุลอีด เนาะคือการละหมาดวันรายายี และวันฮัรการเชือดนี่ก็คือการเชือดสัตว์กุรบันนั่นเอง เหมือนระบุในกิตาบนะบิยริมีลันโกเตบในเล่มที่เซนาที่329พี่นะวัลอัสลูฟีฮากอบลันอิจมะกอลูฮูตะอาลาฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรนี่ ฟะอินนะอัชฮะรัลอักวานอันนันมุรอดะบิศศอลาห์ นะกุนที่มัชฮูรเรื่องลือที่สุด นะก็คือบอกว่าแท้จริงแล้วจุดประสงค์คำว่าละหมาดนั้นเอียละศอลาตุนอีด คือละหมาดอีดนั่นเองวะบินนะฮรีล่ะก็คืออัดดอฮายาก็คือเชือดสัตว์กุรบัน โดยหลักฐานที่สองจากอัลหะดีษพี่น้องมีหะดีษจาก ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่า อันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อน ท่านนบีบอกว่าแท้ที่จริงแล้วท่านนบี ซิติอาชะห์บอกว่าแท้จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มาอามิลาบะนูอาดัมเยามันนะฮรี ลูกหลานตัวอาดัมมนุษย์เราพี่น้อง ไม่มีการกระทำอามัลลันชินใดในวันรายายีนั้น มินอามาลิลอะฮับบะอิลัลลอฮิตะอาลามิลอิรอกอติดดามิ ที่ให้มันเลื่อเลิศประเสริฐเป็นที่สุดรักยิ่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เลือไปจากการอิรอกอติดดามิ กันลั่งเลือด ก็คือการเชือดสัตว์กุรบัน อินนะฮาลาตาตียอมัลกิยามะนบีบอกแท้จริงแล้วสัตว์กุรบันของเรานี่จะมาในวันกิยามะเนี่ย บิกูรูนิฮาวะอัซลาฟีฮามาครบพี่น้องตั้งเขาเอ่ยตั้งเล็บเอ่ย เนี่ย ตรงส่วนสำคัญ หมายความว่าเล็บเขาหรือส่วนสำคัญต่างๆของสัตว์กุรบันเนี่ยเป็นองค์ประกอบแห่งความสวยงามในวันกิยามะ แต่เป็นรถก็หมายความว่ามาครบชุดแล้วพี่น้อง ไม่ใช่ว่า <coughs> มากันจนนากระซุนกันจนถ่ายกะโหไม่ใช่เพราะนั้นสัตว์ที่มีเขานี่ยอมที่จะอับดลประเสริฐเลือเลิศกว่าสัตว์ที่ไม่เขา ที่จะมาทำกุรบัน และว่าอินนัดดามะลายะกออูมินัลลอฮิบิมะกานินกับลาอัยยะกออะลัลอัรฎ์ เนี่ยนบีว่าแท้ที่จริงเลือดเนี่ย <coughs> จะ ตกในสถานที่นั้นๆเนี่ย จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลวนี้กอบลาอัยยะกออะลัลอัรฎ์ ก่อนที่จะตกลงบนพื้นแผ่นดิน คือหมายความว่าลายะกออู วะอินนัดดามะลายะกออูมินัลลอฮ์บิมะกานินนี่พี่น้องกอบลาอัยยะกออะลัลอัรฎ์นี่หมายความว่า เลือดเท เชือดสัตว์กุรบันตกยังไม่ถึงพื้นแผ่นดินอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ การเชือดสัตว์กุรบันของเขาดังกล่าว ซึ่งในทอนเทว่าอินนัดดามาลายะกออูมินัลลอฮิบิมะกานินกับลาอัยยะกออะลัลอัรฎ์นี่ ในหนังสือบารุนมาซีเล่มที่11นาที9พี่น้องได้อธิบายว่าอย่างนี้ อัลลอฮฺตะอาลากอบูลอาการอิบาดัตญอitu sebelum jatuh darah sembelih itu ke bumi เนี่ย หมายความว่าสัตว์ที่เราเชือดกุรบันพี่น้องพอเลือดย้อยนี่ไม่ท่านได้ตกลงพื้นแผ่นดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตอบรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระผลบุญตอบแทนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดบาปต่างๆให้แก่เรา เพราะเหตุนั้นเองนบีว่าฟะตัยยิบูบิฮานัฟซา หมายความว่า Maka membaik sekalian puak kamu dengan dia akan nafsa akan diri. Yakni jadikan di dalam niat hati menyembelih itu sebagai dapat satu kerinyo Tuhan dengan percuma daripada. คือให้เราแต่งเนียดให้ดีในการเชือดพี่น้อง ตัยยิบูบิฮานัฟซา ลิลละเพื่ออัลลอฮ์หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาคิเราะห์ และอีกดาลีลหลักฐานหนึ่งเลยพี่น้องจากท่านอานัสได้เล่าว่า กอละดอฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ได้ ทำอุดฮิยะห์กุรบันนั้นบิกะบะชัยนีอัมละไฮนีอักรอนัยนีบีทำกีบัสพี่น้องสองตัวสี่เท่าอักรอนัยนีและมีเขาทั้งสองด้วย ซาบะฮะฮูมาบิยาดีนบีเชือดโดยมือของท่านเองวะซัมมาวะกับบะรอแกกล่าวบิสมิลลาห์แกกตักบีร วะวะดออาริจละฮูอะลาซิฟาฮิฮิมาเวลาเชือดเนี่ย ตีนของท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ ตีนนึงคือไปเหยียบที่ต้นคอ ลาเชือดสัตว์นะเนาะตีนจะไปเหยียบที่คอเลยค่ะเชือดด้วยมือของท่านเอง ซึ่งอัมลานี่ สีเท่าตรงนี้พี่น้องนะมีอุลามะกิลับกันมากมายในการอธิบายว่ากิบะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือสีอะไรกันแน่ บางเกณฑ์บอกว่าอัลอับญะดุนคอลิสสีขาวเลยบางเกณฑ์บอกว่าอัลลซีบายาดุฮูอักซารูมิงซาวาดี บางคนว่าไม้ขาวปนกับดำแต่ขาวมากว่านะวะกีลไกรูซาลิก ส่วนของอุลามะก็อธิบายกันไปกิลับกันมากมาย เนาะในกิตาบตะฮรีดเนาะเล่มที่2ฮาชีอะห์อัชรกอวีละตะฮรีดเนาะ เล่มที่2หน้าที่463พี่น้อง ส่วนอายะห์ดังกล่าวสักอีกหนึ่งพี่น้อง อัสบาบุนนูซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานซูเราะห์ อัลกอซัรเนี่ยอินนาอะตัยนากัลกอซัร ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรอินนาชานิอะกะฮุวัลอับตัรเนี่ย อินนาอะตัยนากัลกอซัรแท้จริงแล้วเราได้ประทานอัลกอซัรให้แก่เจ้าแล้ว เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก นั่นคำว่าอัลกอซัรพี่น้องอุลามะมีการคิลับกันมากมายในการอธิบาย ส่วนหนึ่งอธิบายว่าอัลกอซัรนี่ก็คือความดีที่ล้นพ้น ไม่ว่ามาจากอิลมูหรืออามานอามาลันหรือชะรอฟุดดารนีและชะรอฟุดดารนีความประเสริฐทั้งสองโลกนาโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ที่ประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเรียกว่า อัลกอซัร ตรงนี้ไม่โด่งดังพี่น้องแต่ในทัศนะที่สองอธิบายตรงนี้ที่โด่งดัง ที่เราได้ยินคุณหูกันมาอันกอซาดก็คือแม่น้ำอันกอซาดแม่น้ำลำคลองในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย ซึ่งมีหะดีษบอกว่าท่านนบีของเราเองนี่ กล่าวว่า กอซาดก็คือนะฮรุนฟินญันนะห์ นะเป็นแม่น้ำสายน้ำในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าของฉันได้สัญญาไว้กับฉันนี่ว่าแม่น้ำนี้นี่นะอะฮลามินัลอาซันถ้าพูดถึงความหวานพี่น้องนะหวานเลือกกว่าน้ำพึ่งร่วงลาว อัชัดดุบายาดอมมินัลลาบัน ข้าวเลือกกว่าน้ำนุ่มลาวอับรอดูมินัสซันยีเดี๋ยวความเย็นเลือกว่าน้ำหิมะน้ำแข็งลาว เนี่ย แล้ว แม่น้ำอันกอซาดนี้พี่น้องถูกห้อมล้อมด้วยซาบัรยัดด้วยเพชรสีเขียวใส แล้วภาชนะที่จะไปตักนี่ ถูกสร้างมาจากมินันฟิดดอ จากเงิน ลายัสมาอูมังชาริบามินฮูบุคคลที่ได้ดื่มไม่มีความกระหายตลอดไป นะ มันเป็นแม่น้ำลำคลองในสวนสวรรค์แต่ทัศนะที่สามบางส่วนอุลามะอธิบายว่าเกาซาดก็คือสระน้ำ เป็นกอลำสระน้ำในสวนสวรรค์ก็มี นะ ทัศนะที่สี่บอกว่าอัลเกาซาดนี่คือบรรดาลูกๆของท่านนบีและพวกที่ตามกับนบี หรือบรรดาอุลามะจากอุมัตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออัลกุรอานนี่คือเป็นทัศนะที่สี่ที่อธิบายว่า เกาซาดนี่คืออะไรที่ประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในวรรคถัดมาฟาศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร ตรงนี้อธิบายไปแล้วพี่น้องและ อินนาชานิอากะฮุวัลอับตัร ความหมายคือแท้จริงแล้วชานิอากะศัตรูของชาวนั้น วัลอับตัรนั่นแหละเขาเป็นผู้ที่ถูกตัดขาด คือถูกตัดขาดจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าอับตัร เพราะนั้นในคำว่าอับตัรตรงนี้สาเหตุมูลเหตุของการประทานสุเราะห์นี้พี่น้องก็คือเพื่อต้องการตัสลียะห์ปลอบใจ แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะศัตรูของท่านนบี พ้นเท ไม่ทุกข์กับนบีนี่เลยง่ายๆว่าก็คือท่านอาสบินวาอินบินฮิชาม อาสนี่ กล่าวว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนอับบตัร อับบตัรนี่คำว่าคาดตรงนี้ คือ คนที่คาดไม่มีทายาทสืบตระกูล เนี่ยอัสมันว่าพะเนี่ยพี่น้อง ว่าในตอนนี้ในขณะที่อิบราฮิมลูกชายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตนะในวัยเยาว์เนี่ย ด้วยท่านนบีมีความเศร้า นะโดยกับวิธีของมนุษย์พี่น้องนะมีความเศร้านี่คือมันก็เป็นปกตินะไม่เสื่อมเกียรติแต่อย่างใด หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานสุเราะห์อินนาอะตัยนากันกอซาดมาให้เพื่อต้องการตัสลียะตัน ปลอบใจแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะมีหะดีษรายงานมาว่าอาสบินวาอินบินฮิชามคนนี้พี่น้อง เห็นท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ยัครุยูมินันมัสยิด เดินออกจากมัสยิด วะฮุวะดาคิลุนเกจงเลย พอท่านนบีออกปั๊บเกกะข่าวมาฟันตะกอยาอินดันบามาเจอกันที่ประตูมัสยิด นะ วะตะฮัดดาซา และกะอัสนะพูดคุยกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะเดียวกันว่าญะมาอะตุกุเรชนั้นฟินมัสยิด ญะมาอะห์กลุ่ม คนชาวกุเรชยังอยู่ในมัสยิดเลย ฟะลัมมาดะคอลันอาสอะลัยฮิม พอเล่งกับนบีเสร็จนบีออกไป อาสก็เดินเข้ามา โบญะมาอะห์กลุ่มนั้นถามต่ออาสว่ามังซัลลซีตุฮัดดิซุ เออาสอันเคยละคนที่ท่านพูดคุยด้วยนั้น โอ้ละอาสกล่าวว่านั่นแหละซาลิกัลอับตา ไอ้คนอับตา คือที่อาสพูดว่าพันนั้นนั้นพี่น้องเพราะว่าโบกุเรชเนี่ย คนเล่งกันดังตึงเลยนะซัมมูมุฮัมมัดนี่อับตาร์อินดาเมาติบานิฮีอิบรอฮีม ก็จะเรียกมุฮัมมัดอับตาร์มุฮัมมัดอับตาร์เพราะในยุคญาฮิลียะห์พี่น้อง ผู้ชายคนหนึ่งคนใดก็ตามแต่ถ้าไม่มีลูกชายนี่สืบตระกูลเนี่ยซึ่งมีลูกหญิงกับเรา พอลูกชายนบี อิบรอฮีมโกเซม เสียชีวิตทางเพศพี่น้อง เนี่ยเสียชีวิตทางสิ้น เมื่อไม่มีลูกชายสืบตระกูลเนี่ยในค่านิยมของยุคญาฮิลียะห์สมัยนั้น นะอยู่ซัมมูนะฮูอับตาร์เขาเรียกอับตาร์อับตาร์ในความเข้าใจของญาฮิลียะห์คำว่าอับตาร์ก็คือ คนไม่มีลูกชายสืบตระกูล เนี่ย ฟะซามิอันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากอละฮุลอาสนบีก็ได้ยินสิ่งที่ท่านอาสได้พูด นะฟะฮาซีนากอลบู เลยหัวใจของท่านรอซูลุลลอฮ์ มีความฮาซีนา โศกเศร้าพี่น้อง เมื่อเป็นเช่นนั้นฟะอันซะลัลลอฮุตะอาลาตัสลียะตัลลิกอลบีวะจาวาบัลลิอาดูวี เนี่ย อัลลอฮ์เลยประทานซูเราะห์นี้ลงมาเพื่อตัสลียะห์ปลอบใจแก่ท่านนบี และ เพื่อเป็นการตอบกล่าวต่อศัตรูของท่าน บอกว่าเพื่อละอินนาชานีอากาแท้จริงแล้วศัตรูของท่านนั้นมูฮัมมัดคือไออาสนั้นนั่นแหละฮุวัลอับบาตาเป็นคนอับบาตา แต่อับบาตาความหมายนะตรงนี้พี่น้อง ไม่ใช่ไม่มีลูกชายสืบตระกูล แต่เป็นคนที่คาดตรงนี้ก็คือคาดความเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมินพี่น้อง ไม่สนใจใยดี เนี่ย และอัลลอฮ์ให้เหตุผลกับนบีเช่นไรพี่น้องที่ไม่มีลูกชายเนี่ย สามคนเสียชีวิตเม็ดนี้ เล่าอาชาบนุกะ ถ้าหากโลกของท่านมุฮัมมัดมีชีวิตอยู่เนี่ย ฟะลายะคลู ต้องไม่วางเว้นจากสองเหตุการณ์นี้หนึ่งอิมมาอัยยากูนะนบียันเอาละแน่นอนโลกของท่านจะต้องมาเป็นนบี หรือไม่ เนี่ย ฟะอิลลัมยากุนนบียันถ้าโลกของท่าน ไม่เป็นนบีนี่ฟะลายากูนูละกาฟีฮิ ชารอฟุนท่านก็ไม่มีความประเสริฐละ อย่าลืมว่ามูฮัมมัดเป็นนบีที่ประเสริฐที่สุด เป็น รอซูลเป็นนบีที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้ที่ประเสริฐท่านโลกนี่ไม่ได้เป็นนบี ท่านก็ไม่มีความประเสริฐอีกว่าอิงกานานบียันแต่ถ้าว่าโลกของท่านมีชีวิตอยู่ลูกชายเนี่ย ได้เป็นนบี ฟะลาตะกูนุอันตาคอติมันนบียีแน่นอนท่านว่าเด้อ ก็ไม่ได้เป็นนบีองค์สุดท้ายลาที่มีเกียรติ เนี่ยที่มีเกียรติ นี่คือเป็นฮิกมัตหนึ่งพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปลอบใจแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนนะแนวคิดดังกล่าวพี่น้อง นะ เราสามารถที่จะนำไปเทียบเคียงนำไปคิด ในการดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาของเราได้ อัลลอฮฺตะอาลาให้สิ่งนี้กับเรา แต่บางสิ่งบางอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ตัดออกไป แน่นอนโยมมีฮิกมัตจากพระองค์ทั้งสิ้น เนาะในหนังสือดุรรตุนนาซิฮีน หน้าที่288ถึง289นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสม ยีทมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น